โรงเรียนวัดบ้านไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขต1 บริหารงานโดย นางสาวชนัญชิดา ทองบู่ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดบ้านไร่ มีบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นข้าราชการครู จำนวน 5 คน ครูจ้างสอน จำนวน 2 คน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 96 คน การจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนวัดบ้านไร่ มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 3R 8C โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการอ่านออก เขียนได้ และมีทักษะในการคิดคำนวณ โรงเรียนวัดบ้านไร่ได้ส่งเสริมการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรมส่งเสริมการเขียน กิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะ 8C ประกอบด้วย C ที่ 1 กิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะในการแก้ปัญหา ได้แก่ กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา C ที่ 2 กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ได้แก่ กิจกรรมการผลิตสื่อและการใช้สื่อในการพัฒนาการเรียนการสอน C ที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านความเข้าใจ ความต่างทางวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ โรงเรียนวัดบ้านไร่ ได้จัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมวันคริสต์มาส และกิจกรรมวันฮาโลวีน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษา พัฒนาด้านการสื่อสารภาษาต่างประเทศ และรู้ถึงวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา ประเพณี ตามมาตรฐานสากล C ที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ ได้แก่ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบในโรงเรียนของแต่ละระดับชั้น C ที่ 5 กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านการสื่อสาร สารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ การสืบค้นข้อมูล หาความรู้ในห้องสมุด และห้องวิทยาศาสตร์ C ที่ 6 กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร โรงเรียนวัดบ้านไร่ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนเกี่ยวกับ ICT C ที่ 7 กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ และทักษะการเรียนรู้ โรงเรียนวัดบ้านไร่ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า และการแปรรูปเห็ดนางฟ้า
ศฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์
C ที่ 8 กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม มีเมตตากรุณา มีระเบียบวินัย ซึ่งเป็นคุณลักษณะพื้นฐานสำคัญของทักษะขั้นต้นทั้งหมด และเป็นคุณลักษณะที่เด็กไทยจำเป็นต้องมี โรงเรียนวัดบ้านไร่ ได้จัดกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบในโรงเรียนแต่ละระดับชั้น และกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม
เรียนบริเวณศาลา นับแต่นั้นมาเจริญก้าวหน้าถึงปัจจุบัน